ที่นี่เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราที่ใครผ่านมาเที่ยวแถวนี้ก็จะต้องแวะเข้ามากราบไหว้ขอพรที่นี่กันให้ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่วัดอาคมสิทธาภรณ์อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราอีกหนึ่งวัดที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำบางปะกงภายในวัดร่มรื่นสงบมีจุดให้เข้ามากราบไหว้สักการะหลายแห่งพอพวกเรามาถึงเนี่ยก็จะทำการปิดทองด้านนอกจากนั้นเราจะเข้าไปใต้อุโบสถเพื่อเข้าไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญของที่นี่นั่นก็คือพ่อปู่ภุชงค์นคราชและแม่ย่าศรีปางตาลค่ะแอมเคยมาที่นี่หลายครั้งแล้วค่ะรู้สึกเข้ามาที่นี่แล้วอุ่นใจมีคนเคยมาขอเลขแล้วถูกกันไปหลายคนแล้วลักษณะใต้อุโบสถเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายถ้ำค่ะมีน้ำล้อมรอบอยู่ตรงกลางสามารถเดินวนเพื่อชมความงดงามได้ถ่ายรูปออกมาเนี่ยสวยจริงๆภายในวัดเนี่ยมีอาหารปลาจำหน่ายค่ะเราสามารถเดินไปตรงริมแม่น้ำบางปะกงเพื่อให้อาหารปลาได้บรรยากาศดีมากค่ะและตอนนี้ที่วัดเขามีกิจกรรมให้ทุกคนสามารถนำข้าวสารขึ้นไปใส่บาตรบนองค์พระประธานที่มีความสูงเป็นพิเศษพระประธานองค์นี้เป็นพระพุทธรูปปางยืนอุ้มบาตรที่มีความสูงถึง
ค่ะ เป็น แห่ง นั่น แล้ว ค่ะ ค่ะ พระ
69 เมตรซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในพระพุทธรูปที่สูงที่สุดในประเทศไทยและข้าวสารที่ทุกคนนำมาใส่ในบาตรนี้จะถูกนำไปบริจาคตามโรงเรียนและสถานที่ต่างๆที่มีการขาดแคลนเพื่อทำประโยชน์ต่อไปภายในวัดเนี่ยยังมีร้านกาแฟบุญไหว้พระขอพรกันเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าไปนั่งดื่มเครื่องดื่มด้านในได้เป็นห้องแอร์นั่งสบายมีเครื่องดื่มให้เลือกหลากหลายมีทั้งน้ำช่อมะพร้าวเราสามารถนำมัทฉะมา
ไทย ค่ะ มี
mix กันได้หรือว่าจะสั่งเป็นกาแฟร้อนก็มีมาแถวอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่นี่กันนะคะ
ผ่าน